ชีวันก็ไม่รักพี่เหมือนกัน
ชีวันรักพี่สุรุ
แกล้ง
โอเคหนึ่งสอง
มีอะไรก็พูดไม่ได้เลย
ดูดิแล้วแบบเหมือนแบบเป็นตำรวจจี้อยู่
จับกูพูดเรื่องข่าวมากเลย
จะพูดกับคุณสรุตคนเดียวค่ะ
รอว่างก่อน
รอว่างก่อนแล้วกัน
จะไปปุ๊บนะแล้วฉัดเก้าเรียกไว้
เดี๋ยวสิชีวัน เธอทำกับข้าวเก่งมาก ถ้าอย่างคุณสรุตเนี่ยชอบทานอะไร
หล่นปูเค็มค่ะ
อ่ะคุณเนศ
แล้วของพี่อ่ะพี่ชอบกินอะไร
ไอ้นิดเดียวนิดเดียวแล้วก็ได้ออกว่าแบบโอ้
โหคุณจ้าน้องไม่รักผม
แล้วพี่ชอบกินอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ชีวันก็ไม่รักพี่เหมือนกัน
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
พี่
ของโปรดพี่ล่ะใช่ไหมไม่ทราบ
ไม่ทราบสิคะ
เอ้าทำไมจำของคุณสรุตได้
โอ้คุณชาดน้องไม่รักผมอ่ะ
ชีวันไม่รักผมอะพี่สรุต
แล้วชีวันรักใครอ่ะ
ชีวันรักพี่สรุตไง
ทุกคนได้ยินชัดเจนเลยนะครับ ว่าชีวันรักพี่สรุตคนเดียว
ขี้แกล้งนะพวกพี่มันบ้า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 ที่สุด ไม่เล่นมาแล้ว
ไม่งั้นจะได้ชื่อว่า5ลิงเหรอ
5 ลิง
5 ลิง
สรุปเอาอันนี้หรือว่าอันนี้
หนีไปลูก
5 ลิง
เอาให้ไหม
เอาเป็นลิงมาเลย
5 ลิงเฮ้5 ลิง
พวกเรารู้หรือยัง
พี่มัน
ชีวันรักพี่สุรุต
แกล้งโวยวายให้แบบให้คนได้ยิน
ได้
แกล้งน้องอ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาแกล้ง
ไม่ได้ก็เลย
ผมทำตัว
ให้คุณแม่ส่ง
ทำตัวไม่ถูก
ก็นี่ไง